สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีมีนทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป สอนอ่านไพ่ทาโร่นะครับ ในหัวข้อ รวยบนพื้นฐานศีลห้าต้องทำอย่างไร โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ราศีมีนใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่งเป็นการงานทำอย่างไร โอเค งานที่เกี่ยวกับ การบริหารจัดการ บริหารจัดการนะ เงิน ความรู้สึกที่ดีมีค่าบริหารสิ่งมีค่า เพราะว่าหนึ่งเหรียญราชินีถือเหรียญ เหรียญคือสิ่งที่มีค่าสิ่งที่วิเศษสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตจิตใจ โอเคทีนี้เราอาจจะ แปลความหมายได้ว่าการงานคุณจะรวยได้ยังไงคือคุณต้องเป็นคนจับเงินเป็นคนคุมเงิน อ่า ลักษณะ การรวยนะมันจะมีอยู่สามพื้นฐาน คุมเครื่องคุมเครื่องจักรใช่ไหมคุมเครื่องจักรคุมคนแล้วก็คุมเงินเพราะฉะนั้นคุณอยู่บนท็อปสุดของสามเหลี่ยมแล้ว คุมเงินจะมีโอกาสรวยมากที่สุดเพราะฉะนั้น ราชินีถือเหรียญคือบอกเป็นในๆแล้วว่าว่าคุณต้องมาทำงานเกี่ยวกับบริหารจัดการเงิน อ่าเงินก็ได้เหรียญเหรียญมันหมายถึงเงินหรือ หรือสิ่งมีค่าพิเศษ อ่าเรามาตีความทีแต่หลักๆโดยทั่วไปทั่วไปเราก็ตีว่าเป็นเงินไว้ก่อนนะอ่าเงินสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจสิ่งพิเศษอ่าคุณต้องมาเป็น งานคุณนะหน้าที่การงานคุณอาจจะต้องมาทำเกี่ยวกับการบริหารจัดการเรื่องเงินหรือเป็นคนคุมเงิน โอเคแล้วนะเรารู้วิธีการรวยแล้วคุณต้องทำงานประเภทนี้คือการคุมเงิน แต่การคุมเงินในนี้มันก็มีในราศีมีนมันก็เป็นแบบแรนดอมใช่ไหมแบบกว้างมันมี ทั้งแบบเงินเล็กเงินกลางเงินน้อยเงินใหญ่เงินมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่เรียกว่าแล้วแต่เลเวลของชาวราศีมีนว่า เราทำกันมาขนาดไหน โดยทั่วๆไปก็อ่ะ คุมเงินในระดับเล็กๆหน่อยหลักหมื่น หลักหมื่นหลักแสนอ่าบางคนก็คุมเงินระดับล้านสิบล้าน จนถึงร้อยล้านพันล้าน อ่าแต่ทีนี้เราคนทั่วๆไปเราก็แค่หลักหมื่นหลักแสนอ่าขอให้มีเงินออมมีเงินเก็บก็ถือว่าใช้ได้ละโอเค ต่อไปนะใบที่สอง โอ้มาเป็นราชินีไม้สลับกันเลยนะ การเงินต้องทำอย่างไรล่ะ การเงินคุณต้องมาเป็นนักบริหารจัดการ เออนี่ไงมันขึ้นมาสองใบอย่างเงี้ย ราชินีคู่เลยเนี่ย นะทั้งใบที่หนึ่งใบที่สอง การเงินคุณต้องมาเป็นผู้บริหารเออ บริหารการงานบริหารการเงินอ่างานที่เกี่ยวกับการควบคุมดูแล เอ อ งานที่ทำเกี่ยวกับเงิน เงินมาจากงานที่เราควบคุมอ่ามันไขว้กันอยู่นะเกี่ยวกันอยู่นะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูทิศทางในอนาคต อ่าเป็น The Tower โอเค The Tower คือทิศทางในอนาคตคุณจะรวยแบบไหน มันจะเป็นกระทันหัน ก็คืออย่างนี้นะ The Tower คุณต้องมีการ เขาเรียกว่าเตรียมกับตัวเองอะเช่นฉันจะเก็บให้ได้หนึ่งแสน หนึ่งแสนเสร็จปุ๊บถอนไปเก็บอีกบัญชีหนึ่งแล้วก็เริ่มใหม่จนหนึ่งแสนแล้วก็เก็บไปทิ้งอีกที่หนึ่ง เป็นการโยกเงินแต่ไม่ใช่บัญชีเดียวแล้วสะสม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 อย่างนั้นไม่ได้เพราะว่ามันจะมีโอกาสให้ต้องหยิบออกไปใช้ อ่าคุณก็แบ่งเลย แบ่งแบ่งการเงินเพราะว่าเป็นเป็นราชินีไม้คุณก็ แบ่งจัดสรรเงินอ่าเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าดวงคุณอาจจะต้องมีการจ่ายแบบกระทันหันเพราะฉะนั้นเราแก้เคล็ดโดยการ ตั้งเป้า เออหนึ่งแสนกดออกมาเก็บหนึ่งแสนกดออกมาเก็บอ่าแต่ไอ้ที่ไปเก็บอะเราอาจจะไปเก็บในรูปแบบของอสังหา ทองเออ หรือจะเก็บเป็นเงินสดก็ได้แต่ขอให้เงินสดเนี้ยอย่ารวมเป็นที่เดียวกัน อืมแก้เคล็ดเหมือนกันถ้าคุณรวมเป็นที่เดียวกันเมื่อไหร่เนี่ย คุณ จะโดนเขาเรียกว่าอะไร มันจะละลายหายเป็นเงินก้อนละลายหายไปทันทีอ่ามีหลายคนหลายท่านนะพอเก็บเป็นเงินก้อนปุ๊บอยู่อยู่อยู่ปุ๊บเอาละเดี๋ยวมีเรื่องต้องหยิบออกต้องมีเรื่องให้หยิบออกเก็บเงินไม่ได้สักที อ่าเพราะฉะนั้นคุณตั้งเป้าเลยหนึ่งแสนเอาไปซื้อทองแท่งหนึ่งหนึ่งแสนเอาไปซื้อทองแท่งหนึ่งเก็บเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเพราะว่าถ้าเก็บเป็นทองมันไม่ได้เป็นรูปแบบเงินไง เออนี่เราพูดถึงเรื่องรวยการรวยเราเลยเราวัดกันที่ เงินสิ่งมีค่าทรัพย์สินเออเพราะฉะนั้นบางคนเก็บเงินไม่ได้ก็เก็บเป็นที่ เห็นไหมเก็บเป็นอาคารพาณิชย์เก็บเป็นบ้านอะไรอย่างนี้เป็นต้นโอเคเดี๋ยวเรามาดูภาพรวม ราศีมีนนะคุณได้ทั้งสองสองราชินีเลยแสดงว่า ตัวคุณเองเนี่ย ต้องเข้ามาพัวพันเกี่ยวกับการเงินมาคอยจัดการจัดระเบียบ เดอะทาวเวอร์มันเป็นแบบทิศทางในอนาคตคุณอาจจะได้อาจจะจับพลัดจับผลู มาเพนมามาได้งานที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านก็ได้นะอ่านอย่างนี้ก็ได้นะ งานซ่อมแซมบ้านอาคาร สิ่งปลูกสร้างงานต่อเติมหรืออิฐหินปูนทราย อ่าถ้าคุณทำในธุรกิจพวกนี้นะผมว่าราชินีเหล็กกับราชินีไม้เนี่ยมันสองสองใบนี้โอ้โห ประสานงานนี่รวยน่าดูเลย จริงๆแล้วยิ่งคุณมาจับ The Tower ก็บอกแล้วสร้างสร้างหอคอยสูง ใช่ไหม สร้างบ้านต่อเติม วัสดุในการก่อสร้างอันเนี้ย ผมว่ามันน่าจะ ทำรายได้ให้คุณเป็นกอบเป็นกำ อ่า โอเคนะครับ กับชาวราศีมีนจบแล้วนะคร่าวๆประมาณนี้นะ โอเค ใครมีปัญหาเรื่องการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ออกวางไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ปรึกษานะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้นะ ส่วนคลิปนี้ผมลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ